สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรวิ่งบน เดินต่อสูตรที่1นะคะ ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 64 มาแบ่งปันกัน วันนี้นะคะเราจะลง2สูตรนะคะ ทั้งสูตร 1 และสูตร 2 เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะคะ <coughs> ท่านผู้ใดนะคะจะคำนวณ มีเวลาว่างนะคะ จะมาคำนวณสูตรเรามาบวกเลขไปด้วยกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบพระคุณ คอมเมนต์นะคะ ท่านสมาชิกนะคะที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ บอกว่ากดดู ดูตลอดเลยนะคะ ดูจนจบและไม่ข้ามโฆษณาต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ค่ะ <coughs> เดี๋ยวเรามา บวกเลขไปด้วยกันนะคะ 9 บวก 8 เท่ากับ 17 17 บวก 8 เท่ากับ 25 25 บวก 1 เท่ากับ 26 แล้วก็ใส่ 6 นะคะ เราได้เลขวิ่งบนนะคะก็คือ 6 เลขที่ออกก็คือ 6 0 3 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 6 บน มานะคะ 4 บวก 8 เท่ากับ 12 12 บวก 5 เท่ากับ 17 17 บวก 1 เท่ากับ 18 แล้วก็ 18 นะคะ เราได้เลขวิ่งบนนะคะ ตัวเดียวก็คือ 8 เลขที่ออกก็คือ 5 3 8 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 8 บน มานะคะ 8 บวก 8 เป็น 16 16 บวก 5 เป็น 21 21 บวก 1 เป็น 22 เราก็ใส่ 2 นะคะ เราได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะ ก็คือ 2 เลขที่ออกก็คือ 4 2 2 เพราะฉะนั้น 2 บน มานะคะ 8 บวก 2 เป็น 10 10 บวก 9 เป็น 19 19 บวก 1 เป็น 20 แล้วก็ใส่ 0 นะคะ เราได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะ ก็คือ 0 เลขที่ออกก็คือ 2 7 0 เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ 0 บน มานะคะ 4บวก3เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ16ทานโทษ4บวก3เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ16 16บวก1เท่ากับ17แล้วก็17นะคะ เราได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะก็คือ7เลขที่ออกก็คือ7 8 7เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ7บน มาตำแหน่งหลักร้อย และหลักหน่วยนะคะ ต่อนะคะ1บวก3เท่ากับ4 4บวก7เท่ากับ11 11บวก1เท่ากับ12แล้วก็ใส่2นะคะ เราได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะก็คือ2เลขที่ออกก็คือ2 7 2เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ2บน มาทั้งหลักร้อยและหลักหน่วยนะคะ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่16พฤษภาคมพ.ศ. 64เรามาดูกัน5บวก8เท่ากับ13 13บวก9เท่ากับ22 22บวก1เท่ากับ23แล้วก็ใส่3นะคะ ค่ะ เราได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะสูตรนี้นะคะสูตรที่1นะคะก็คือ3เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่นะคะ ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ รางวัลที่1ของเรานะคะงวดวันที่16พฤษภาคมพ.ศ. 64นี้จะมีเลข3หรือไม่นะคะเราต้องมา คอยลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวผู้คำนวณนะคะจะให้จดสูตรนี้ไปเลยนะคะจดสูตรนี้ก่อนสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะจะได้สูตรนี้ไปและเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่2กันนะคะจะได้ไม่งงว่าสูตร1คิดยังไงสูตร2คิดยังไงนะคะอันนี้เป็นสูตรที่1นะคะ จดสูตรได้เลยนะคะ ค่ะ สูตรนะคะเราจะใช้หลักแสนบวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่2และบวกด้วย10หลังครั้งที่2และบวกด้วย1คงที่เท่ากับ x ดูตรงนี้นะคะ หลักแสนนะคะก็คือเลข5นะคะ หน่วยหน้าครั้งที่2ก็คือเลข8 10หลังครั้งที่1ก็คือเลข9นะคะแล้วก็บวกด้วย1คงที่เป็นที่มาของ5 8 9 1ค่ะ ท่านผู้ใดจะแคปหน้าจอแคปได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่2กัน เมื่องวดที่ผ่านมานะคะเราได้2นะคะแล้ว2สูตรนี้เขาชนกัน นี่คือสูตรที่1นะคะที่ผู้คำนวณคำนวณไว้ให้นะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินจริงนะคะ นี่นะคะงวดที่ผ่านมา ก็คือ2พฤษภานะคะที่เราคำนวณไว้ให้นะคะก็คือ2เข้ามา272นะคะเมื่อเขาเดินต่อนะคะผู้คำนวณจึงนำสูตรนี้นะคะมาคำนวณให้ท่านต่อ และเมื่องวดที่ผ่านมานะคะเรามี2สูตรนะคะสูตร1และสูตร2ที่มาเทียบกันเดี๋ยววันนี้นะคะคลิปนี้เลยนะคะผู้คำนวณจะเอาสูตร2นะคะ มาคำนวณให้ท่านต่อ เดี๋ยวเรามาดูสูตร2กันนะคะเอาอีกแล้ว ทานโทษทีนะคะทานโทษที มือไปโดน อันนี้สูตรที่1พักไว้ก่อนนะคะอันนี้สูตรที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่2กัน มาเริ่มบวกไปด้วยกันเลยนะคะสูตรที่2ทำอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกัน เดี๋ยวขอจับกล้องนิดนะคะจะเวียนหัวแย่แล้วผู้คำนวณก็จะเวียนไปกับเขาละ โอเคค่ะ3บวก3เท่ากับ6 6บวก0ก็เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก7เท่ากับ3แล้วก็ใส่3นะคะ เราได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะก็คือ3เลขที่ออกก็คือ5 3 8เพราะฉะนั้นวันนี้ของเรานะคะ3บน มานะคะ ต่อนะคะ8บวก8เท่ากับ16 16บวก0เท่ากับ16 16บวก0เท่ากับ16 16บวก6เท่ากับ22เราก็ใส่2นะคะ เราได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะก็คือ2เลขที่ออกก็คือ4 2 2เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ2บน มานะคะ9บวก9เป็น18 18บวก3เป็น21 21บวก3เป็น24 24บวก6เป็น30แล้วก็ใส่0นะคะ เราได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะก็คือ0เลขที่ออกก็คือ2 7 0เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ0บน <coughs> มานะคะ ต่อนะคะ2บวก2เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก3เป็น10 10บวก7เป็น17เราก็ใส่7นะคะ เราได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะก็คือ7เลขที่ออกก็คือ7 8 7เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ7บน มา2ตำแหน่งนะคะ ต่อนะคะ0บวก0เป็น0 0บวก4เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก4เป็น12แล้วก็ใส่2นะคะ เราได้เลขวิ่งบนตัวเดียวนะคะก็คือ2เลขที่ออกก็คือ2 7 2เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ2บน มาทั้งหลักร้อยและหลักหน่วยนะคะ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่16พฤษภาคม พ.ศ. 64เรามาดูไปด้วยกัน0บวก0เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ17เราก็ใส่7นะคะ เราผลนะคะ ค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรวิ่งบนสูตรที่2นะคะ เราได้7เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ รางวัลที่1ของเรานะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าการทำเทปวิดีโอนี้นะคะการคำนวณนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคลนะคะ แล้วเรานำมาแบ่งปันกันสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกัน ท่านผู้ใดที่เข้ามารับชมนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรามาดู เปรียบเทียบ นะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่2นะคะอันนี้ก็คือเป็นสูตรที่ผู้คำนวณนะคะคำนวณได้จริงนะคะแล้วก็นำมาแบ่งปันกันตั้งแต่งวดวันที่2พฤษภานะคะ ที่ผ่านมาก็คือ2เข้ามา272นะคะ ผู้คำนวณเดินวงตรงนี้ เมื่อเข้ามาผู้คำนวณจึงนำสูตรนี้นะคะมาคำนวณให้ท่านต่อ นะคะแล้วก็ใช้ชื่อว่า สูตร2วิ่งบนเดินต่อนะคะและเลขที่ได้ก็คือ7นะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะสูตร1กับสูตร2ของเรานะคะ มันชนที่2นี่นะคะ สูตร2และนี่คือสูตร1 เมื่องวดที่ผ่านมานะคะ ที่เราเอามาเทียบให้ดูแบบเนี้ย ผู้คำนวณก็กล้องไม่ค่อยจะโอเคมากนะคะ ที่ผู้คำนวณเอามาเทียบให้ดูนะคะ แล้วก็ เขาก็มาให้เราเห็นนะคะว่า สูตร 1 และสูตร 2 นะคะ เราได้ 2 เหมือนกันงวดที่ผ่านมานะคะ และ 2 เขาก็มา แต่งวดนี้นะคะ เรามาดูสูตร 1 และสูตร 2 เขาจะเริ่มที่ 538 เนาะนี่นะ ที่เราทำให้ไว้นะคะ แล้วเราก็ดูว่าเขาชนตัวใดบ้างนะคะ เขาชน สูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 นะคะ เดินชนกันตรงไหนบ้าง นี่ค่ะเราเริ่ม538 คราวนี้เมื่องวดที่ผ่านมาเราชนกันที่ 2 แล้วเขาก็มา 2 นะคะ ส่วนงวดนี้ <coughs> งวดวันที่ 16 พฤษภานะคะ สูตรที่ 1 เราได้ 3 นะคะ สูตรที่ 2 เราได้ 7 เขาจะเดินต่อทั้ง 2 สูตรหรือไม่นะคะ หรือ ทั้ง 2 สูตรนี้ จะมีสูตร 1 สูตรใดที่ผิด หรือเขาจะมาทั้ง 2 สูตรนี้นะคะ เรา ใช้วิจารณญาณนะคะ และผู้คำนวณก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าผู้คำนวณนะคะไม่ได้การันตีนะคะว่าสูตรทุกสูตรที่ผู้คำนวณนำมา แบ่งปันนี้จะต้องมาทุกสูตรเสมอไปนะคะ เพราะไม่มีใครทราบนะคะ ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นจะออกเลขอะไรนะคะ ผู้คำนวณ คำนวณมาและเห็นว่าเขาเดินนะคะ หรือสูตรช่วงนี้ที่ผู้คำนวณลงนะคะ จะเป็นสูตรเดินต่อทั้งสิ้น นั่นหมายความว่าสูตรที่ผ่านมาเข้า นะคะ เมื่อเขาเข้าผู้คำนวณจึงนำสูตรนะคะ มาคำนวณให้ท่านต่อสังเกตนะคะ ผู้คำนวณ ยังลงไม่หมดนะคะ ยังลงสูตรที่เขาเดินต่อเมื่องวดที่ผ่านมาไม่หมดนะคะ เพราะฉะนั้นผู้คำนวณจะเริ่มเอามารวมๆกันแล้วนะคะ ลงให้หมด แล้วจะได้นำสูตรใหม่นะคะ ที่คำนวณใหม่มาลงให้ท่านต่อ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะได้มาแบ่งปันกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะคะ สูตรที่ 2 ผู้คำนวณยังไม่ได้บอกสูตรนะคะ เดี๋ยวเผื่อท่านผู้ใดนะคะ จะนำไปคิดคำนวณนะคะ ผู้คำนวณผู้รับชมที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ <coughs> นี่นะคะ สูตรที่ 2 นะคะ เราจะใช้หลักร้อยหน้าครั้งที่ 2 บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่ 2 บวกด้วยร้อยหลังครั้งที่ 2 และบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่ 2 และบวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่ 2 เท่ากับ x ยาวเลยนะคะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะงง นี่นะคะ สูตร 2 ของเรา ร้อยหน้าครั้งที่2นะคะก็คือเลข0นะคะเราบวกกัน2ครั้งนะคะ ร้อยหน้าครั้งที่2ร้อยหน้าครั้งที่2และร้อยหลังครั้งที่1ก็คือเลข4นะคะเราบวกกัน2ครั้งนะคะร้อยหลังครั้งที่2ร้อยหลังครั้งที่2แล้วบวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่2หน่วยหลังครั้งที่2ก็คือ9เป็นที่มาของ00449นี่คือที่มาของสูตรนะคะท่านผู้ใดต้องการสูตรนะคะยังไม่ได้สูตรจดสูตรได้เลยนะคะหรือแคปหน้าจอได้แคปหน้าจอเลยนะคะ ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะผู้คำนวณนะคะ คำนวณจากสถิตินะคะที่เขาออกมาแล้วและเรามาทำเป็นสูตรนะคะ เขาย่อมถูกเสมอนะคะที่เขาเดินต่อได้นะคะก็ถือว่าโชคดีกันนะคะแต่เขาจะเดินต่อได้อีกหรือไม่นั้น ไม่ได้การันตีนะคะขอให้ทุกท่านนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้สติไต่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้นะคะ ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่ 16 พฤษภาคม 64 นี้สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ